สวัสดีครับผม มา พามาดูไก่ครับผมวันนี้ ไม่ใช่ไก่ตัวเองครับ แต่ก็มาถ่ายครับผม โอ้ย นี่ครับผม ดูเอานะครับผม นี่ครับผม นะผม ไอสายพันธุ์อะไรนะ ก๋อยใช่ไหม ก๋อยผสมไทยเนาะ ดูแล้วเนาะ มันออกเชิงไทยนี่ เก่งครับผม เก่งครับ ไก่ซุ้มนี้เก่งครับผม
ไก่กินเบียร์ครับ
ไก่กินเบียร์ใช่ไหม
อาหารหลักคือเบียร์
อาหารหลักคือเบียร์นะครับผม ถ้าลงสนามก็ต้องมีเบียร์ครับผม คือสั่งเบียร์มาไว้ก่อนเลย แบบว่า เรียกว่ายังไงก็ต้องกินอย่างนี้นะ ครับพี่น้อง ยังไงก็ต้องกินครับผม ไม่กินมากก็กินน้อย โอ้ย ทำไมต้องหลบกล้องด้วยเนี่ยฮะ พระเอกให้หน่อยไม่ได้บ่ ฮะ ครับผม ไอ้หัวโล้นๆอยู่ข้างใน อย่าคิดว่าเก่งกว่าไอ้ตัว ไอ้หัวไม่โล้นข้างนอกนะพี่น้อง ปัดเถอะ ไก่หัวโล้นนะอย่าคิดว่าไก่เก่งนะพี่น้อง บางทีโล้นไม่เก่งก็มีนะพี่น้อง ไอ้โล้นเก่งก็เยอะครับพี่ ไม่ใช่นะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ เขาให้มา 150,000 เหรอ
150,000
อ๋อ แสน ไอ้เป้าหมายจะขายเท่าไหร่ 500,000
ขาย 500,000
อ๋อ ทำไมมันห่าง
ราคาไม่ถูกใจผมก็ยังไม่ขาย
อ๋อ มันห่างไกลกันเหลือเกินเนาะ ราคานี่เนาะ โทษ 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 ฟังราคาแล้วก็ไม่ไหวเนาะ